สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Hobbit Bike วิภาวดี 42 งามวงวาน 54 นะครับ วันนี้อยู่กับ S1000 Single R นะครับ หรือ S1000R หรือบางคนเรียกว่า S1000R เดียวนะครับ ตัวนี้เป็น S1000R ปี 2016 นะครับ อย่างแรกต้องบอกก่อนว่า S1000R เนี่ยเริ่มผลิตขึ้นมาในปี 2014 นะครับ แล้วก็มีมาปี 2015 ปี 2016 2017 2018 ยาวไปถึงปี 2020 ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข่าวออกมาเลยว่า S1000R เนี่ยจะมีตัวใหม่ออกมาหรือยังนะครับ ก็จะมีspy shot ออกมาแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่ารถจริงจะขายเมื่อไหร่นะครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวนี้ก่อนเลย จะเป็นตัวล่าสุดนะครับ เป็น S1000R ปี 2016 คันนี้ค่อนข้างพิเศษเลยนะครับ ตรงที่มีนี่เลย เป็นตัว Cruise Control นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูที่ปี 2014 2015 2016 จนถึง 2020 เนี่ย บางตัว Cruise Control ไม่มีนะครับ เหมือนกับว่ารถ S1000R ตัวจะมีสี 3 สี เป็นตัวธรรมดานะครับ ก็จะมีสีขาว สีเทา แล้วก็จะมีสีแดง ซึ่งเป็นคันนี้นะ ส่วนตัวผมคิดว่าสีแดงเนี่ย มันเป็นอะไรที่สวยที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็มีตัวท็อปกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็น S1000R Tricolor Pro นะครับ ก็จะมีท่อ Akrapovic ที่เป็นบ้องใหญ่ ๆ ออกมาเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมี Quick Shift Up Down มาให้ด้วย แต่ว่าคันนี้ S1000R ปกติเนี่ยก็จะมีQuick Shift ที่เป็น Up อย่างเดียวนะ ต้องบอกก่อนว่าการที่จะมี Quick Shift ได้เนี่ย เราควรที่จะเก็บเลเวลก่อน หลายๆ คนเรียกเป็นการเก็บเลเวลนะครับ ก็คือขับตั้งแต่ 1 กิโลออกศูนย์นะครับ จนถึง 1,000 กิโลเมื่อไหร่แล้วเราไปเข้าศูนย์นะ ศูนย์ก็จะมีการปลดล็อกหรือว่า unlock โปรแกรมQuick Shift ให้ แล้วก็จะมีโหมดนะครับ2โหมดที่เขาจะทำการปลดล็อกให้นะครับ ก็คือ Dynamic แล้วก็ Dynamic Pro นะครับ หลายๆ คนบอกว่า Dynamic กับ Dynamic Pro มันเอาไว้ทำอะไรก็คือเป็นโหมดที่แรงที่สุดเลยนะครับ คือแบบว่าคนน่ะต้องช่วยรถเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมด Rain กับรถธรรมดาเนี่ยคือรถก็จะช่วยคนเยอะนะ มันทำให้เราขับได้ง่ายขึ้น ถ้าใครเพิ่งซื้อไปหรือว่ายังไม่เก่งนะ ผมก็จะแนะนำว่าให้ขับโหมด Rain กับรถก่อนนะครับ ซึ่งโหมด Rain ก็จะเป็นโหมดที่เริ่มต้นมันเป็นโหมด standard นะ ก็คือแบบว่าขับเรื่อยๆ ชิวๆคันเร่งก็จะโดนตอนไปประมาณ 30%ได้นะ ก็คือขับง่ายๆเลยครับ พูดกันง่ายๆเลยนะครับ ใครที่เคยขี่ Monster M795 M796 มาเนี่ย แล้วมาจับตัวเนี้ยนะครับ บอกเลยว่าขี่ได้ง่ายๆ เอาพูดง่ายๆอีกทีก็คือใครที่ขับรถมีคลัตช์เป็น แล้วมีพื้นฐานนิดหน่อย เช่น อาจจะเป็นตัว 150 ตัว 300 เนี่ยสามารถกระโดดเข้ามาขับตัวนี้ได้เลยนะ อย่างแรกเลยแนะนำว่าให้ขับโหมด Rain ก่อนโหมด Road เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็โช้คอัพเนี่ยสามารถปรับ 3 ระดับก็คือ soft medium แล้วก็ hard เลยนะครับ ก็คือแข็งเลยไว้สำหรับซ้อน 2 คน ซึ่งเราสามารถปรับไฟฟ้าได้ โดยการเซตที่หน้าจอด้านหน้า ตอนนี้ก็เป็นการ switch on มาแล้วนะครับ โอเค รถวิ่งอยู่ที่ 7,397 วิธีการเซตโหมดนะครับ ให้เราไปที่ด้านขวานี่เลยคำว่าโหมดนะครับ แล้วดูที่หน้าจอ มันก็จะขึ้นว่าตอนนี้ผมขับอยู่ที่โหมด Road นะครับ ส่วนใครที่อยากไปโหมดที่ง่ายที่สุดก็จะเป็นโหมด Rain นะครับ ตัวนี้อาจแค่ปล่อยไว้นะครับ มันก็จะเข้าไปที่โหมด Rain แล้ว สังเกตว่า โอเค โหมดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่กลางขึ้นมาหน่อยแล้วครับ ก็คือขับสนุกก็จะเป็นโหมด Road แล้วก็โหมด Dynamic ที่แบบว่าเราก็ต้องช่วยรถมันเยอะนะครับ แล้วก็บิดแรงอาจจะล้อหน้าลอยได้นะครับ Dynamic Pro ก็คือค่อนข้างแรงแบบลงสนามได้ครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะเวลาหน้าหนาวนะแบบว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดหน้าหนาวหนาวขึ้นเหนืออะไรเงี้ยเราสามารถได้ใช้ตัวนี้ได้เลย Heat Grip นะครับตัวนี้เวลาเรากดไปเนี่ยไอตัวแฮนด์ทั้งสองข้างเนี่ยจะรู้สึกอุ่นๆมือขึ้นมาทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่าโอเค อาจจะมันผ่อนคลายกับการขับได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นกิมมิคที่ดีมากเลยนะ ผมก็ชอบนะ เวลาที่แบบว่าเราขับช่วงหนาวๆนะครับ โอเค ส่วนโช้คอัพนะครับ วิธีการปรับก็คือมาที่ตัวนี้นี่นะครับ กดลงไปด้านล่างปุ๊บ อันนี้ก็คือโช้คนิ่มนะครับ soft แล้วก็ normal เป็นระดับกลางนะครับ และอีกอย่างก็คือ hard ก็คือแข็งเลยสำหรับลงสนามใครที่ชอบขับแข็งๆ บิดแรงๆเนี่ยแนะนำให้ตั้งไว้ที่ hard นะ ส่วนตัวผมก็จะตั้งไว้ที่ medium นะครับเออขับสนุกง่ายๆ สบายๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกโหมด info อะไรอย่างเงี้ยครับที่อยู่ตามหน้าจอเนี้ยเราก็สามารถที่จะกดดูได้ นี่มีท่อ Akrapovic Shorty Full System ด้วยนะครับ ก็คือปลายยาวไปถึงคอเลยนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะลั่นแล้วก็แรงมากๆครับ แรงกว่าท่อเดิมเยอะ ผมเคยขับ S1000R Tricolor Pro นะ ที่เป็นท่อเป็นบ้องใหญ่ๆครับ อันเนี้ยเสียงมันก็ยังไม่เร้าใจนะ คือเสียงมันก็ออกจะเบาเบากลางๆนะครับ ไม่ดังมาก แต่พอมาเป็นตัวเนี้ย Akrapovic Shorty Full System เนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าลั่นตั้งแต่ต้นกลางปลายเลยนะครับ ลั่นแบบตอนกลางคืนนะครับ เข้าหมู่บ้านนะผมว่าแค่ปล่อยคลัตช์ไหลออกไปเบาๆเนี่ย ชาวบ้านก็น่าจะตื่นกันแล้วนะครับผม แต่ก็แนะนำไม่ให้ขับเร็วแล้วก็ไม่ให้ขับเสียงดังเพื่อรบกวนผู้ร่วมอยู่อาศัยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจซื้อ BMW S1000R คันนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางเพจ Hobbit Bike วิภาวดี 42 งามวงวาน 54 นะครับ หรือว่าเป็นทาง Facebook ของผมได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นเบอร์นี้ตามนี้เลยนะครับ สามารถโทรเข้ามาคุยต่อรองราคากันได้สำหรับใครที่มีงบเท่าไหร่ลองเข้ามาคุยกันดูครับ หรือว่าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ต้องบอกเลยว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ